ก่อนอื่น เราต้องมาดูกันที่ข้อเท็จจริงกันก่อน นิด้าโพลเขาลงพื้นที่ไปถามพี่น้องชาวใต้ สิบสี่ จังหวัดกว่า สองพัน คน เมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา คำถามง่ายๆครับ วันนี้คุณอยากได้ใครเป็นนายก และคุณจะเลือกพรรคไหน ผลที่ออกมาทำเอาคอการเมืองหลายคนต้องขยี้ตา เพราะชื่อที่มาเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มที่มีรายชื่อระบุตัวตน คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรูปหล่อขวัญใจแม่ยกที่กวาดไปถึงร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหกห้า ทิ้งห่างอันดับสามอย่างเสี่ยหนู คุณอนุทินชาญวีรกูลจากภูมิใจไทยที่ได้ไป สิบห้าจุดสี่ศูนย์ และอันดับสี่คนรุ่นใหม่ คุณณัฐพงษ์จากพรรคประชาชนที่ร้อยละ สิบสองจุดแปดห้า แต่เดี๋ยวก่อนครับพี่น้อง ลุงอยากให้สังเกตตรงนี้ให้ดีๆ